สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชนะ Tid-Gunpla ฮะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น Genesis นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวของค่าย INERA+ นะครับ เป็น เอ่อเป็นพลาสติก model kit ที่สามารถเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับ แล้วก็กล่องนี้จะเป็น กล่องเอ่อเป็น ดี เอ็กซ์ ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจ เป็นกล่อง ดี เอ็กซ์ ที่มันมีเอ่อโครงเหล็กมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้หลายๆท่านนะครับ ได้ต่อกันไปแล้ว แล้วก็ มีเสียงบอกว่าการใส่โครงเหล็กของตัวเนี้ย มันทำให้ค่อนข้างจะหลวมนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะฮะว่า ถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะหลวมแล้วก็แก้ไขอะไรยังไงนะครับ แต่โดยส่วนตัวทั้งหมดนะครับ กล่องเนี้ยมันเป็นกล่องที่สามารถเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับ ฉะนั้นถ้าหลวมไว้ก็อาจจะดีในในความคิดนะ ถ้าหลวมไว้ก็จะดี แล้วก็ตัวนี้ได้มาราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่า แล้วก็ ราคาไปถึงไหนนะฮะ ตัวกล่องนะครับมีความเป็นพรีเมียมค่อนข้างสูงอีกแล้วนะครับสำหรับค่ายนี้นะฮะ กล่องอาบมันนะครับ ทั้งกล่องเลย อ่ะตัวนี้จะเป็นแบบต่อเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ action ของตัวหุ่นนะครับ กิมมิคต่างๆ แล้วก็การเปลี่ยนฟอร์มนะครับ ก็ถือว่าตัวเนี้ย เป็นที่จับตามากนะครับ ในตอน pre-order นะครับ ก็หลายๆคนอยากได้เลยแหละนะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ นี่โครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กตัวนี้จะมาเป็นชิ้นๆนะครับ ไม่ได้มาเป็นทั้งตัวแบบ ruling นะฮะ ruling นั่นคือประกอบมาแล้ว แต่พวกนี้จะเป็นข้อต่อต่างๆ เรียกว่าเป็นข้อต่อ ราคาจึงไม่ได้สูงเท่า ruling นะครับ แต่ขนาดกล่องนี่ก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ กล่องเท่า ruling แหละ แต่ไม่ได้หนาเท่านะครับ โอเค มาเปิดกล่องกันเลย ก็สำหรับตัวของ Genesis เนี่ย ผมก็มีเปิดดูบ้างนะครับ แต่ว่าก็แค่เปิดดูนะ ยังไม่ทำอะไรกับเขา กล่องก็จะแน่นๆเหมือนเดิม โอ้โห แน่นมาก พวกนี้ซื้อมาไว้นี่ไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบผลิตออกมาเรื่อยๆหรือเปล่า เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วงานจีนอะมาแล้วก็มาเลยแล้วก็หายต่อมนานๆจะแบบ restock นะครับ อ่ะ เรามานับถุงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ อันนี้เป็น ตัวของอัลลอยนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ถุง นี่ อันนี้จะเป็น เอ่อ water decal นะครับ สติกเกอร์ แล้วก็ตัวของ art ที่จะวางไว้คู่กับฐานนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับของตัวอลลอยนะครับ หรือว่าโครงเหล็กนะครับ เรียงตามแผงนี้ ก็คือตามนี้เลย คือมันจะเป็นตัวพลาสติกนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าอ่ะตรงนี้ ซี เจ็ด เนาะ เราไม่ใช้ ซี เจ็ด ตรงนี้ เราใช้ ซี เจ็ด ตรงนี้แทนนะครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องว่าหน้าตาเป็นยังไง สุดท้ายเลยก็คือคู่มือนะครับ อ่ะ มีอะไรด้วย มีน็อตนะฮะ อย่าลืมนะครับ มีน็อตด้วย ไป คู่มือนี้หนาเหมือนเดิมนะครับ สวย ไป เดี๋ยวไปดูคู่มือครับผม มาครับ ก่อนอื่นนะฮะ เรามาดูคู่มือนะครับ ของตัว Genesis กันนะครับ ก็เปิดมาเนี่ยจะเป็นรูปของตัว Genesis ที่เป็นแบบ Artwork นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกโล่นะครับ แล้วก็ Buster Rifle นะฮะ ด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของขั้นตอนในการประกอบนะครับสำหรับมือใหม่นะที่ยังไม่ทราบ ตัวแผงนะครับ นับรวมๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า แผงนะครับ เอ่อ เป็น ยี่สิบเก้า แผงแล้วก็บวกกับพวกสติกเกอร์ แล้วก็นี่ กล่องนะครับ ที่ใส่ตัวของ die cast นะครับ หรือว่า part ชิ้นส่วนเหล็กนั่นเอง ในการประกอบนะครับ แต่ละส่วนนะครับ เขาก็จะแยกไว้นะครับ แล้วก็ให้เราเตรียมแผงต่างๆนะครับ ในการประกอบของแต่ละส่วนตามนี้เลยนะครับ แผงจะได้ไม่เกะกะโต๊ะนะครับ ในการประกอบเยอะมากนะฮะ นี่ สุดท้ายก็ประกอบหัว ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมงานจีนมันประกอบหัวสุดท้ายนะ <laughs> อ่ะขั้นตอนการประกอบไม่น่ายุ่งยากนะครับ แต่ว่าปัญหาของค่ายนี้ที่เจอสองตัวนะครับ ที่ต่อมาต่อเนื่องก็คือ เอ่อ จะมี บางข้อมูลเขาเรียกว่าไงดี ก็คือสลับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย ใส่เลขลำดับผิด ก็คือบอกลำดับผิดอะไรบ้างนะ แต่ว่าถ้าเราต่อไปเรื่อยๆ เราชำนาญแล้ว ผมคิดว่า ปัญหาตรงนี้ไม่น่ายากนะครับ เราแก้ได้ แล้วก็ต้องมาดูตรงนี้ประกอบนะครับ ก็คือในส่วนของชิ้นที่เป็นอลลอยหรือว่าชิ้นเหล็กเนี่ย ก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมาจากแผง C นะครับ แผง J แล้วก็แผง K แผง D นะฮะ ก็คือตัวพวกนี้จะเป็นชิ้นพลาสติกอยู่ แต่ถ้าเราจะต้องการเป็นชิ้นเหล็ก เราต้องมาหยิบตามนี้นะครับ ก็คือพวกนี้จะเป็นชิ้นเหล็กนะครับ อย่าต่อเพลินแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปรื้อไปแงะทีหลัง เพราะว่างานจีนส่วนใหญ่เอาจริงนะ รายละเอียดมันเยอะแต่ว่ารื้อออกมาเนี่ยรื้อลำบากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอ่อเท่าที่จับพลาสติกแล้วขึ้นฝ้าง่ายนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวในตัวของ Ruling ด้วยว่ามันขึ้นฝ้ายังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมารีวิวอีกต่างหาก ตัวฐานนะครับเหมือนกับของทาง Ruling นะครับ แต่ว่าตัวนี้ออกก่อน Ruling นะอ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นการติด Water Decal นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรูปสำเร็จนะครับ แต่ไม่ได้ติด Water Decal ฉะนั้น แค่แบบเปล่าๆก็สวยมากแล้วนะฮะไป เดี๋ยวมาดูแผงกันเลย ที่เห็นตรงหน้านะครับก็คือแผงทั้งหมดนะครับ แต่เรามาดูกันที่กล่องนี้ดีกว่า กล่องนี้จะเป็นกล่องที่เขาใส่ตัว die-cast หรือว่า part ชิ้นเหล็กมาให้นะครับ ก็ หุ้มมาด้วยตัวของ bubble นะฮะ ก็แกะขอแกะดูแบบคร่าวๆก่อนนะอ่ะเขาก็ใส่เป็น ซองยามานะฮะ อ่า ไม่ได้มีพิมพ์บอกว่า อะไรเป็น C อะไรเป็น D นะฮะ อะไรเป็น J ไม่ได้พิมพ์บอก ก็ใช้วิธีเทียบ รูปร่างเอานะครับ นี่ใช้วิธีเทียบรูปร่างเอา ก็เป็นเหล็กที่แบบเสียงก้องแก้งก้องแก้งอย่างนี้เลยนะ ทำหายก็เป็นเรื่องอ่ะ <laughs> ก็จะไม่เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ออกมาช้ากว่าล็อตธรรมดานานพอสมควรนะฮะ เพราะว่าไอชิ้นเหล็กนี่แหละนะฮะ นี่ นานมากเพราะว่าผมพรีไว้ นี่เหล็กก้องแก้งก้องแก้งนะครับเป็นเหล็กอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเป็น เป็นส่วนๆนะฮะ ไม่ได้เป็นเหล็กแบบที่มาเป็นโครงสำเร็จนะครับ ฉะนั้น ก็เอาตรงๆก็คือเลือกได้นะครับ ว่าอยากจะต่อเป็นแบบ พลาสติกธรรมดาหรือว่ามีโครงเหล็กให้มันเพิ่มน้ำหนักไปหน่อยนะฮะ อ่ะ ต่อไปเป็น part ชิ้นใสนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะน่าจะมีในส่วนของดวงตาด้วยแหละนะ น่าจะน่าจะใช่นะ น่าจะใช่ เป็นแผงสีเขียว พวกนี้ผมลองแล้วนะครับ เอ่อ ไม่สามารถเล่นคู่กับ backlight แอล อี ดี ได้ ยกเว้นแผงสีส้ม อันนี้ แล้วก็มีแผงสีใสนะครับ อันนี้เบิ้ลมานะครับ เข้าใจว่าอาจจะเป็นของแถมในล็อตแรกที่เขาจะแถมแผงชิ้นใสมาให้ แต่แผงชิ้นใสเนี่ย มันเล่นคู่กับ backlight ไม่ได้นะครับ ตัว backlight เนี่ยสีส้มเนี่ยได้ แต่แผงใสเนี่ยเล่นไม่ได้นะฮะ นี่สีส้มนี่เล่นกับ backlight แอล อี ดี ได้นะครับ ก็ ก็คงจะใช้แผงส้มนะครับ ในการติด ตัวของ Water Decal แล้วก็สติกเกอร์แล้วก็ตัวของป้ายภาพนะครับ ซึ่งจะเพิ่มมาตรงนี้ สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้แบบรูปแบบไหนนะครับ พวกนี้จะเป็นแผงเบิ้ลนะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของชิ้นงานนะครับว่า มันหน้าตาดีหรือเปล่า เท่าที่ดูโดยรวมนะครับพลาสติกนะครับก็ค่อนข้างสากเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับของทาง Ruling เลย แต่ดูแล้ว ความสากนะมีน้อยกว่า แล้วก็ความเป็นคลื่นก็มีน้อยกว่า เนื่องจากว่าของทาง Ruling น่าจะเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่กว่านะครับ โทนสีของตัวหุ่นเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นโครงก็มีสอง สองสีแล้วนะ จะเป็นโครงเทาแบบนี้นะครับ กับโครงที่ออกไปทางดำๆแบบนี้นะครับ ตัวหุ่นก็จะเป็นสีขาว เน้นสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับ พวกนี้จะเป็น part ปีกนะครับ ที่เขาทำรายละเอียดล่องลายมาให้แล้ว เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือพวกด้านหลังเนี่ยเขาก็ทำมาให้นะครับ เอ่อเดี๋ยวต้องมาดูในชิ้นของพวกสีเทาอะไรต่างๆ คือต้องบอกว่า งานของจีนเนี่ยผม เอ่อก็ดูว่ามันทำรายละเอียดมาดีนะ แต่ว่าผมลืมมองด้านหลังว่าเออมันทำมาให้ด้วยหรือเปล่า ผลปรากฏว่า เขาก็ทำมาให้นะครับ รายละเอียดด้านหลัง ซึ่งแม้ว่า เวลาเราประกอบไปแล้วเรามองไม่เห็นใช่ไหมแต่เขาก็ยังทำมาให้ อย่างพวกเนี้ยที่เป็น part ของ part อาวุธปืนกับโล่เนี่ย ตัวโล่เนี่ยเขาเขาทำฉลุตรงนี้มาให้เห็นไหม ที่มันทะลุออกไปได้ และถ้าดูดีๆนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ย หล่อดีมากนะครับ ไม่มีครีบเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือเทคโนโลยีประมาณเนี้ยเนี่ยด้านในเนี่ยก็คือทำรายละเอียดมาดีนะฮะ เอาจริงๆคือด้วยความว่าเป็นชื่อจีนนะเราก็แบบมันก็ต้องมีชิ้นส่วนที่มัน เจ๊งกระบงบ้างเลยใช้คำว่าเจ๊งกระบง แต่ว่า งานของค่าย INERA+ เนี่ยบอกเลยว่า มันใช้ได้จริงๆเลยนะ ไม่มีข้อเสียเลยดีกว่า ซึ่งยากมากในเรื่องของข้อเสียของตัวนี้ เดี๋ยวขอรอไปประกอบก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาพูดถึงข้อเสียกันอีกทีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในช่วงของช่วงเอวนะครับ ที่มันไว้ต่อขารายละเอียดดีมากเห็นไหมฮะ เนี่ยทำมาดีนะครับ แล้วก็ ด้านในก็ยังมีการทำ part ชิ้นส่วนที่เป็นร่องลายอื่นๆมาให้นะครับ แล้วก็แผงเนี้ยใหญ่นะฮะถ้าเทียบกับฝ่ามือเนี่ย พวกนี้น่าจะเป็นในส่วนของ part ปีกนะครับ ชิ้นส่วนค่อนข้างจะบางนะฮะ เอ่อมันเป็น part ปีกที่ชิ้นใหญ่มันก็เลยดูบาง มาตรงนี้ ก็ที่ให้ดูเนี่ยก็คือยังไม่ทราบนะว่าบางชิ้นมันเป็นอะไรก็พอเดาๆได้นี่ก็น่าจะเป็นหน้าอกอย่างนี้นะฮะ บอกตามตรงก็ยังมองไม่เห็นว่าตรงไหนคือชิ้นหัว ตอนตอนเปิดออกมาก็เอามาเรียงเรียงไว้เลยพวกนี้ก็เป็นชิ้นโครงในนะครับชิ้นโครงอ่ะสีอ่ะมันค่อนข้างจะ มีหลายโทนหลายสีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็กลืนๆไปในทางเดียวกันก็เหมือนทางรูลิ่งที่แบบ เออชิ้นสีมันมีแค่สองสีหลักๆนะครับ อ่ะเนี่ยชิ้นโครงนะครับ นี่ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาต่อถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับก็ดูดีๆนะฮะ เพราะแผงแผงที่เป็นเหล็กก็จะเป็นแผง C แผง J อะไรอย่างนี้นะฮะแผง D มีส่วนหนึ่งที่ชอบมากนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวฐาน ฐานบอกเลยว่าเป็นเขาก็เรียกกันส่วนใหญ่นะเขาก็เรียกว่าฐาน Metal Build นะครับ บอกเลยว่าทำมาดีมากๆนะครับ เฉพาะฐานเนี่ยผมว่าถ้าตีราคาแบบขายเปล่าๆก็สองร้อยกว่าบาทแล้วแหละเฉพาะฐานนะ ทีนี้ชิ้นสีอื่นๆที่พอมีบ้างสำหรับตัวนี้อันนี้ชิ้นมือ มือถือว่ามีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ จะเป็นมือหลักเนี่ยก็คือมีคู่เดียวแต่ว่า จะใช้วิธีการเปลี่ยนนะครับเป็นมือแบเป็นมือกำมือถืออาวุธนะครับก็มีสามรูปแบบตามนั้นนะครับ เอาตรงๆสำหรับงานจีนที่ให้มือมาประมาณนี้ถือว่ามีน้อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะบ้าพลังแล้วมันให้กันเยอะนะครับ อ่ะ ชิ้นสีเหลือง ที่ ใช้เป็นติดตามตัวต่างๆพวกนี้ก็ต้องเป็นต้นคอด้านบน แล้วก็จุดตัดชิ้นสีแดงนะครับ ตามนี้ พวกนี้ก็ยังเป็นแผงเบิ้ลกันอยู่ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆนะครับอันนี้ดีถ้าถ้าเทียบกับ เอาจริงๆผมอ่านแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ค่ายของ INERA Plus นะ ในนี้มันจะเขียนว่าเป็น World Zero ผมก็ไม่แน่ใจว่า World Zero มันเกี่ยวอะไรเพราะว่า ชื่อนี้มันไม่มีทั้งหน้ากล่องแล้วในคู่มือด้วยซ้ำ เขาอาจจะจ้างผลิตต่างหากหรือเปล่าหรือพอไปเจอดีไซน์ก็เลย INERA เอามาขายให้อะไรประมาณนี้เดาๆเอานะเพราะว่าไม่มีข้อมูลเลยจริงๆนะครับ แต่ บอกได้เลยว่าการหล่อพลาสติกเนี่ยต่างจากของ ตัวของไอ้ Ruling เยอะนะครับเพราะ Ruling นี่บอกเลยว่าคลื่นเพียบแต่มีคลื่นยันอะไรนะ ยันโครงในอ่ะแต่อันนี้โครงในไม่ไม่ค่อยมีคลื่นแล้วนะแต่ความสากของพลาสติกเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นจีนอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ น่าจะขึ้นฝ้ายากกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูเพราะว่าอย่าง Ruling ขึ้นฝ้าง่ายนะครับ ขึ้นฝ้าง่ายจากการใช้ครีมตัดลงไป อ่ะ คือแผงมีเยอะนะ ยี่สิบเก้า แผง ก็คร่าวๆเนี่ยตามนี้เลย เอาตรงๆเลยนะ ตัวนี้อ่ะก็เหมือนเดิม ไม่มี speed build ให้ดูนะครับ แต่ว่าก็จะรีบทำรีวิวให้อย่างไวนะครับสำหรับช่วงนี้ที่เรียกว่ามีไฟนะฮะในการต่อนะครับ ก็ย้ำข้อมูลคร่าวๆกันอีกทีนะครับสำหรับตัว Genesis นะฮะ INERA+ Plus ราคาตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เป็นราคา pre-order นะ อย่าเอาไปเทียบกับราคาท้องตลาดปัจจุบันนะครับ แล้วก็ถ้าราคาปัจจุบันมันไปเท่าไหร่ก็แจ้งให้ทราบด้วย เอ่อ ไม่แน่ใจว่า ปัจจุบันยังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ได้มาเกือบสองเดือนแล้วอีกเช่นกันนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ มี ไดแคสนะครับ ที่เป็นโครงเหล็กนะครับ ได้ช้ากว่าตัวปัจจุบัน ก็เวลาซื้อก็ลองถามดูนะครับว่า ไอ้กล่องที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นกล่องที่มีโครงเหล็กหรือเปล่า ถ้าไม่มีโครงเหล็กมันก็ประมาณ พันห้าร้อย หรือ พันสี่ร้อย นะผมไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ว่าเฉพาะเพิ่มโครงเหล็กมาอย่างเงี้ย แค่เนี้ย แค่นี้เลยเนี่ย ก็ตีกลมๆว่า สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาท เนี่ยแค่เนี้ยเพิ่มมา สี่ร้อย ก็ถ้าไม่ซีเรียส หรือไม่ต้องการความพรีเมียมอะไรมาก ก็ซื้อแบบกล่องธรรมดาไป โอเค ตามนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆ ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม